คันนี้นะครับ BMW E36 นะครับ มาดูภายในคันนี้ ลูกค้า เอามาให้เปลี่ยนเบาะแล้วก็ทำรางใหม่แก้รางใหม่นะครับ คอนเซ็ปต์คันนี้คือต้องการความสูงใกล้เคียงกับของเดิม ต้องการการเก็บงานเก็บรายละเอียดของตัวเบาะนี่ครับ ตัวราง นี่ครับเก็บให้เรียบร้อยสวยสวยงามขาเบาะเนี่ยครับเราทำเป็นเฟรมปรับระดับได้3ระดับต้องการสูงต้องการต่ำเราปรับให้ได้ นี่ครับก็นี่เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่งให้ดู นี่ครับตำแหน่ง นี่ครับตำแหน่งใกล้เคียงกับของเดิมเลยครับที่ผมวัดมาอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตำแหน่งกำลังดีเลย ไม่เมื่อยนะครับตัวนี้จะ ความสูงจะใกล้เคียงกับของเดิม เราอยากสูงอยากต่ำหน้าต่ำกว่านี้ก็ลงได้อีกครับ นี่ครับ ถ้านั่งอย่างนี้จะทำให้เราขับสบายขึ้นไม่เมื่อย ลองดูภายในอันนี้ภายในสวยเลยครับกลมกลืนกับรถมาก อันนี้ก็ทำเก็บเลยนะรถนี้สวยมาก นี่ครับ SR3 lemans ภายในเข้าภายในเอ็ม เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าส่งรถได้แล้วนะครับคันนี้